ทองคำไทยเปิดสัปดาห์ทำ all time high ที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท หลัง gold spot ฟื้นตัวจ่อแตะ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แรงซื้อยังแน่นลุ้นเห็น all time high ใหม่ในสัปดาห์นี้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับ วันนี้จันทร์ ยี่สิบสอง กันยายนสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวน สัปดาห์นี้ก็ยังคงต้องเกาะติดอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการดำเนินงานของ Gold Around มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ หลังจากวันเสาร์สมาคมค้าทองคำปรับราคาขึ้นแรง สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เช้านี้ก็ยังปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับ ประกาศปรับขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า และเวลา สิบจุดสามศูนย์ น ก็ทำ all time high ใหม่นะครับ ที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสาม บาท สี่สิบสี่ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดสาม บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วซิงเฮงมองว่าราคาทองในประเทศยังคงปรับตัวขึ้นตามราคาทองคำโลกนะครับ แนะนำซื้อสะสมบริเวณแนวรับ ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท ตัดขาดทุนหากหลุดแนวรับ ห้าหมื่นห้าพันห้าสิบ บาท และไปขายทำกำไรที่แนวต้าน ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ขณะที่ราคา gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมาเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ โดยราคาถูกเทหลังการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อช่วงดึกคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ แม้ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็dot plot ยังดูว่าอาจจะลดอีก สอง ครั้งในการประชุมที่เหลือของปีนี้นะครับ ทำให้ราคาร่วงไปทดสอบ สามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ ก่อนจะฟื้นตัวกลับมาแรงในวันศุกร์นะครับ บวกมาถึง สี่สิบ ดอลลาร์มาปิดตลาดที่ สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ แล้วก็เช้าวันนี้ก็ขึ้นไปทดสอบ สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ จ่อแตะ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ต้องดูว่าจะไปได้หรือไม่นะครับ โดย Shining Gold Bullion มองว่าสัปดาห์นี้ยังมีปัจจัยให้ติดตามเป็นพิเศษนะครับ เพียงแต่ต้องเฝ้าระวังปัจจัยเสริมที่สามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงทิศทางของตลาดได้นะครับ พิจารณาจากสัญญาณทางเทคนิคมีpattern ซ้อนกันที่อาจกดตัวให้เกิดแรงเทขายได้ สอง ลักษณะ คือบริเวณสงสัยว่าจะเป็นไหล่ขวาบริเวณ สามพันเจ็ดร้อยสาม ดอลลาร์ หรือบริเวณสงสัยว่าจะเป็น expanding triangle ที่บริเวณ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ หากราคาไม่สามารถทะลุ สอง แนวนี้ได้ อาจเกิดรอบการปักฐานได้นะครับ ควรระวังแต่หากสามารถทะลุไปได้ ก็เกิดแรง panic buy ขึ้นมาได้อย่างมากเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นการเข้าลงทุนช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง buy หรือฝั่ง sell ควรเคร่งครัด stop loss นะครับ หากไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้กลยุทธ์การทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคา rebound นะครับ ดัก sell สามพันเจ็ดร้อยสาม แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ เคร่งครัด stop loss ที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง มีเป้าหมายที่ สามพันหกร้อยแปดสิบ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ สามพัน พันหกร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ ด้าน ที ดี ซี โกมองว่าหลังจากเกิด Sell on Fact ในคืนวันพุธที่เฟดประกาศลดดอกเบี้ย จากนั้นราคาทองคำก็ได้วิ่งขึ้นกลับทดสอบใกล้ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์อีกครั้งนะครับ โดยปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบ ดอลลาร์ สวนทางกับเงินดอลลาร์และก็ bond yield ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ คาดว่าจะเป็นผลมาจากแรงซื้อทองคำที่ยังมีเข้ามาต่อเนื่องนะครับ สัปดาห์นี้จะมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ แล้วก็ จี ดี พี นะครับ นักลงทุนติดตามว่าจะส่งผลต่อทิศทางดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมที่เหลือของปีนี้อย่างไรบ้างนะครับ ทางออสซิลิสมองว่าเมื่อวันศุกร์ราคาทองคำดีดตัวกลับขึ้นมาได้หลังราคายืนเหนือกรอบบริเวณ สามพันหกร้อยสามสิบ ถึง สามพันหกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้นะครับ โดยไม่ทำราคาหลุดต่ำกว่ากรอบแนวรับนี้ลงไปนะครับ ทำให้ราคาทองคำมีแรงซื้อกลับเข้ามาดันราคาขยับขึ้นมาอีกครั้งนึงนะครับ ทางนี้ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ ก็ต้องเบรกระดับ สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถึง สามพันเจ็ดร้อยห้า ดอลลาร์ขึ้นไปให้ได้นะครับ วันนี้แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรสำหรับผู้ที่ถือไว้นะครับ ส่วนผู้ที่ไม่มีสถานะก็ให้รอยอดซื้อตามกรอบแนวรับนะครับ ให้แนวรับที่ สามพันหกร้อยแปดสิบสาม แล้วก็ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหก แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ ปิดท้ายกันที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าราคามีแรงซื้อกลับเข้ามาหลังสร้างฐานได้สำเร็จนะครับ จึงมีโอกาสแกว่งตัวระดับ สามพันหกร้อยสามสิบ ถึง สามพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ นักลงทุนสามารถเก็งกำไรในกรอบนี้ได้นะครับ โดยกระจายเงินบางส่วนเข้าซื้อตามแนวรับ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ สามพันหกร้อยหกสิบ แล้วก็ สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุนหากหลุด สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ลงไปนะครับ แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวใกล้แนวต้าน สามพันหกร้อยเก้าสิบ สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ นี่คือข้อมูลชุดแรกที่ GoldAround หยิบมาฝากกันในคลิปแรกของวันนะครับ ช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับ มาดูการลงทุนในสัปดาห์นี้การจะวางแผนกันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ